คนผมมาเจอคุณพี่แบงค์นั่นเอง อ่ะผมพาไปดู โอ้โห ดูตัวเขา ดูตัวเขากับตัวผม อุ้ยลุ้น โอเค ค่อนข้างดีอยู่นะ อันนี้คือผมไม่ไม่ได้เอานี่นี่โอเค โอเค ดีอยู่ ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดี ค่อนข้างดี ไป ก็ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะ กดไลค์เยอะๆ กดติดตาม ที่สำคัญใครชอบแบบเกมเปสแบบเนี้ย เกมฟุตบอลแบบเนี้ย คอมเมนต์มาจะทำให้นะครับ ฝากดูสตรีมผมด้วยนะ ในเพจของผมตลกอะไรสักอย่างผมขึ้นให้ ดูว่าผมกับพี่ใครจะใครจะโหดกว่า
มาเถอะครับ
เด้อมาเด้อ
เล่น
เอามาดิ เจอเดี๋ยวมันถัดไปรอบหนึ่ง
เล่นแบบนี้
อะไรวะ มาพี่มามามา ทุกคนมาทุกคนทุกคน โอ้โห มาสิมาสิ มาสิมาสิ โอ้โห ยังไงครับดีมา เฮ้ย เอ้าเอ้าถึงก็งงถึงก็งง ไปเปิดเลย มาตาผมบุกบ้างละ ไป สอง พลิก ยิงอุ้ย ถ้าเกิดยิงได้นะลูกเมื่อกี้บอกเลย คือแบบ ใน TikTok บานอะ ส่ง ยิงสวย โดนแล้วครับหนึ่งศูนย์ มาใครเชียร์ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ นี่มาสิมาสิ เลยไม่กลัวขึ้นมาเลย บอกให้ขึ้นมาเลยไง ส่ง ส่ง จังหวะนี้ส่งฮาแลนด์ฮาแลนด์ยิงฮาแลนด์ยิงสวยสองศูนย์ สวยฮาแลนด์สองศูนย์ ผมก็บอกว่าผมไปแข่ง ยู ซี แอล มาถูก เอาสิเอาสิ ให้รู้กันไประดับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขานี่เสียเขานี่เสีย ผมเล่นชิ่งสองคนไม่ได้ ส่ง ส่ง อุ๊ยทำไมไม่ส่งให้ฮาแลนด์วะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับทุนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ได้ เอาส่ง จังหวะนี้ ส่งให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์แตะเลยอุ้ย ถือว่ารอดตัวไป เราจะเน้นเกมรับนะครับทุกคน ว่าทีมเขาเรากับคนโหดๆฝีมือเราอาจจะสู้พอไม่น่าได้ ปั่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวน่าจะเจอลูกปั่นผมนะ เสียดายผมผมเล่นโอ้โหจับหลุดเลยเมื่อกี้ โดนหลอกไปหนึ่ง อุ้ยควบคุมบอลไม่ดี <laughs> ควบคุมบอลไม่ดีไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เกมยังไม่แพ้นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าพึ่งประมาทเขา เพราะฉะนั้นเราอย่าพึ่งประมาทเขาสวย อุ๊ย อุ๊ยไม่รอดว่ะ สวย เอาโดนลอดวางขาไปหนึ่งแต่แต่ไม่พ้นว่ะ ไม่ไม่น่าทันทันไหมทัน โอ้โหส่งไกลเกินว่ะ ส่งไกลเกินไม่เป็นไร จังหวะนี้เปิดลูกยาวๆโอ้โหไม่น่าอุ้ยไม่ผ่านด้วย นี่ไงครับจังหวะนี้ฮาแลนด์ฮาแลนด์ฮะและฮาแลนด์และฮาแลนด์ โอ้โห ส่ง ล้ำหน้าครับทุกคนล้ำหน้า คือเกมแรกก็สองลูกละ คือขอสักสี่ลูกอ่ะขอสักสี่ลูกเต็มที่เลยนะ ส่ง ส่งอีก ฟิวาลัน ส่ง ยังไงอุ๊ย โอ้โห เมื่อกี้ผมช้าไปนิดนึงอ่ะ ผมน่าจะได้สักหนึ่งลูกแล้วมาลูกเมื่อกี้ โอ้โห ส่งแบบนี้ ไม่เป็นไรส่งแบบนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมบอกนะครับทุกคนด่าขึ้นแบบนี้ คือลูกเมื่อกี้ไม่น่าพลาดนะคาเลสปูโย อะไรครับทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะครับทุกคนเอาใหม่ อ้าวอ้าว อ้าวสวย เอาวิ่งฮาแลนด์แล้วยิงสวยสามหนึ่ง สามหนึ่ง และไอ้ Boom Cf channel มันไม่เคยแพ้ใคร ผมบอกแค่นี้ ไอ้บูมมันเอาผมแค่นี้ ดีเอตต้าสวยดีเอตต้า แต่ว่า เราอย่าพึ่งนะครับ สวยเคลียร์ได้อยู่เดตามง ไม่พ้นเพราะเขาตัวสูงกว่า ปัดไปอีกโอ้โหจักรยานอากาศไปหนึ่งที หมดครึ่งแรกนะครับทุกคน ไม่เป็นไรสามสามหนึ่งก็โอเคครึ่งแรก นะครับทุกคน ค่อยๆนวดนะครับสไตล์ผม อูกะว่าจะเกียร์ลูกเปิดหน่อยนะ แต่ไม่น่าทัน เอาขึ้นหน้าไม่ได้ละ บอกแล้วเอาขึ้นหน้าไม่ได้ ดูจังหวะเมื่อกี้ ผมเคลียร์แล้วมันโดนตัวผมพอดี หมดแล้วมันขึ้นหน้าไม่ได้เพราะผมกะเอาไว้แล้วนะ เดวิดแฮมเปิดอย่างนี้เดวิดแฮม เอาเอาไงครับจังหวะนี้ อ่ะสวย โอ้โหส่งอันนี้ไปว่ะทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> มองไม่ถึง แรงจำไม่มีคน แรงจำไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไร ส่งไปหาแล่นมงสวย อุ๊ย ล้ำหน้าทุกคน ออกคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วย TikTok และ Facebook อย่าลืมด้วยบอกแค่นี้ ล้ำหน้า ไป อีเช็คผมยังหลอดฟ้าเลยเลยอ่ะคนเดียวเลยอ่ะ ส่งให้ฮาแลนด์อุ๊ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนเอามาเอามา เอามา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 ทุกคนเอามาเอามา สวยคาเลปูโยสวย คาเลปูโยสวยมากสวย สวยเลยครับผมเป็นผู้ชาย มาส่งส่งให้กัน เอาไป ส่ง เอฟูริวาส่งให้อุ้ย โอ้ยจานไม่โดนใคร ส่งไปเรื่อยๆส่งไปหาเล่นอุ้ยโอ้โหวิ่งมาตัดบอลได้ดีนะ บิดสวย ต้องปิดให้ดีๆนะครับทุกคนไม่งั้นถ้าเกิดปิดไม่มิดแล้วก็เราโดนแน่ สวย ได้บอล ก็ส่ง หาเล่นวิ่งหาเล่นวิ่ง หาเล่นวิ่งโอ้โหวิ่งไม่พ้น เสียดายฮาแลนด์ไม่มี skill double touch นะครับทุกคนถ้าเกิดมีเนี่ยผมเล่นได้แล้วนะ สวย ส่ง เอฟ เอล อุ้ยอือหือไม่ได้ทุกคนอะไรไม่รู้เอาไหมเอาไหม สวยปีเตอร์เช็คปัดปัดดีปัดดีปีเตอร์เช็คปัดดี เขาเข้าปัดดีปีเตอร์เช็ค ครับให้โอกาสเปลี่ยนตัวนะเดี๋ยวขอดูก่อน โอ้โห เอาไปเลย โอเคน่าจะใกล้ๆประมาณนี้ โอเคทุกคน อ่ะโอเคสวยประมาณนี้ผมน่าจะเปลี่ยนประมาณนี้ ผมจะส่งสอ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 งบ้างสองบ้าง นะครับทุกคน ผมขอสักห้าศูนย์นะคลิปนี้ คลิปนี้ผมขอสักห้าศูนย์ คลิปนี้ผมขอสักห้าศูนย์ผมบอกแค่นี้ หรือฮาเล่นส่งสูงดีอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึง โอ้ บุกบุกต่อวิ อาโนไม่ใช่อาโน โอ้โหไม่เป็นไรทุกคน อย่าประมาทนะอย่าประมาท ผมไม่ประมาทอยู่แล้ว เมื่อกี้เลสเดอร์อาโนน่าจะเสียผมน่าจะพูดไปเสีย แต่ผมพูดไปเสียไม่แถบไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่นะครับคนเอาใหม่ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย โหจางอย่างนี้โดนใบ สวย หาอะไรยิง อุ้ยทำไมผมกดไม่ถึงหลอดสีส้มอ่ะ สวยสี่สอง ยิงนิ่มนิ่มและเข้าประตู ดูท่าดีใจของลูกากู ยิงนิ่มนิ่มและสวยๆ ไปครับทุกคน เกมไม่เปิดแล้วเรา ไม่เปิดแล้วเรา นะครับ ไปอุ้ย หาแล้วผมหลอดแดงแล้วว่ะทุกคน เป็นไรไหม เปิดสวยวิ่ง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  ผมวิ่งอ่ะนี่โอ้โห คลิปนี้ คลิปนี้ก็ชนะไปนะครับสี่สอง ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย แรงขนาดแรงผมเจ็ดร้อย สู้กันแรงเท่าไหร่ ก็คิดดูแล้วกัน
แล้วเกมเย็นเกมเย็น
คิดดูแล้วกัน
เกมเย็นใจ
อ่ะสำหรับคลิปนี้